รักแท้ไม่มีจริงในหมู่เกย์คำพูดเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นแค่มายาคติสำหรับคนที่ผิดหวังในความรักกันแน่เวลาที่เจอคนที่พูดแบบนี้หรือคิดแบบนี้สันนิษฐานได้เลยครับเขาคนนั้นอาจจะเจอเรื่องที่เลวร้ายมีประสบการณ์ที่เลวร้ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันหนักพอสมควรเลยทีเดียวแหละจนมันทำให้เขารู้สึกกลัวความผิดหวังหวาดระแวงว่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์แบบนั้นน่ะจะเกิดขึ้นซ้ำกับชีวิตเขาขึ้นมาอีกทำให้เกิดความไม่มั่นใจและไม่เชื่อมั่นในความรักอีกต่อไปคำว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริงถูกสร้างแล้วก็ฝังไว้ใน mindset ของเขาเรียบร้อยแล้วมันมีสิ่งที่น่ากังวลที่มันแฝงอยู่สำหรับเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมครับสมมุติว่าเป็นนาย A ละกันที่เจอเหตุการณ์ประมาณนี้ตัวของนาย A เคยเชื่อในคำว่ารักแท้และเขาได้มอบความรักแท้ที่มีให้กับใครสักคนจริงๆแต่เขากลับไม่ได้ความรักในรูปแบบเดียวกันเนี้ยกลับมาเขาถูกหลอกลวงเขาถูกนอกใจเขาถูกทรยศโดนหักหลังจากความสัมพันธ์ในครั้งนั้นครั้งแรกครั้งเดียวอาจจะไม่เท่าไหร่แต่มันยังมีครั้งที่สองครั้งที่สามตามมากับคนถัดๆไปก็ยังจบเหมือนเดิมทุกครั้งสำหรับนาย A แล้วผลตอบแทนของการที่มีความรักให้กับใครสักคนจริงๆมันคือความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานทำให้นาย A เนี่ยเข็ดขยาดกับความรักและก็สร้างภูมิคุ้มกันหัวใจตัวเองขึ้นมาด้วยการสร้าง mindset ที่ว่ารักแท้ไม่มีจริงในหมู่เกย์จะไม่เชื่อในความรักจะไม่ยอมรักใครแบบจริงจังอีกต่อไปคบใครก็อาจจะแค่เพื่อความสุขและความสนุกชั่วคราวหรือในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเท่านั้นเพราะไม่อยากจะเจ็บปวดจากความรักในแบบที่เคยโดนมาอีกต่อไปแล้วนั่นคือประสบการณ์ชีวิตของนาย A ที่เกี่ยวข้องกับความรักต่อมาเราจะพูดถึงนาย B และนาย C ทั้งคู่เป็นเกย์ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาก่อน B และ C ต่างก็เชื่อและศรัทธาในเรื่องของความรักเชื่อว่ารักแท้มันมีอยู่จริงแล้วก็ต่างพยายามจะตามหาเพื่อจะได้ครอบครองมันทีนี้บังเอิญว่าประสบการณ์รักครั้งแรกของ B เนี่ยดันไปเจอ A และตกหลุมรัก A เข้าอย่างจริงจังคาดหวังว่าคนนี้แหละคือใช่เลย B ก็พร้อมที่จะทุ่มเทความรักทั้งหมดเนี่ยให้กับ A และ B ก็ทำเช่นนั้นจริงๆทำสุดด้วยเพราะว่ามันเป็นรักครั้งแรกของ B มาถึงคำถามก็คือ หนึ่ง B จะได้อะไรกลับไปจากการที่มอบความรักให้กับ A B จะเจอกับอะไรบ้างถ้าตัดสินใจไปคบแล้วก็เป็นแฟนกับ A สอง สิ่งที่ B จะเจอจากการกระทำของ A ย่อมจะส่งผลต่อมุมมองและทัศนคติในเรื่องของความรักของ B ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน สาม ถ้า B เจอคนแบบ A ต่อไปอีกสัก สองสาม รอบหลังจากนั้นจน B ถอดใจยอมแพ้แล้วความเชื่อความศรัทธาและความมั่นใจในความรักของ B เนี่ยจะเป็นยังไงใช่ครับเราจะได้ประชากรเกย์ในรูปแบบของ A เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนซึ่งนั่นก็คือ B นั่นเอง B จะไม่มีความเชื่อในคำว่ารักแท้อีกต่อไป B จะมี mindset เหมือนกับ A ก็คือรักแท้มันไม่มีจริงในหมู่เกย์และเมื่อใดก็ตามที่คุณมี mindset ว่าไม่มีรักแท้อยู่ในหมู่เกย์ก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดนั่นแหละครับคนที่ไม่เชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริงจะไม่มีทางเจอรักแท้สาเหตุก็เป็นเพราะว่า หนึ่ง เขาเองจะไม่มีรักแท้ที่จะไปมอบให้กับใคร เพราะเขาก็ไม่มีแล้ว สอง ต่อให้เขาไปเจอรักแท้ เขาก็จะไม่เชื่อว่านั่นคือรักแท้และจะปฏิเสธมัน หรือจะไม่สามารถรักษามันไว้ให้อยู่กับเขาได้ จากการกระทำของตัวของเขาเอง แต่แต่ลุงจะบอกว่าคนที่มี mindset แบบเนี้ยไม่ใช่ว่าผิดนะครับ การที่เรามี mindset แบบเนี้ยจริง ๆ แล้วมันก็มีข้อดีของมันอยู่ในมุมของมัน คือเราจะไม่เอาความรักของเราไปฝากไว้กับใคร และจะไม่เรียกร้องหรือรอคอยที่ให้ใครสักคนต้องมารักเรา ง่าย ๆ ก็คือเราจะไม่คาดหวังในเรื่องของความรัก แน่นอนครับ ถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ต้องเจอกับความผิดหวังด้วยเช่นกัน อันที่จริงชีวิตเกย์อย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องมีคนรักครับ ขอแค่รักตัวเองให้เป็นรักตัวเองให้มากพอ ชีวิตก็จะสามารถหาความสุขจากมุมอื่นๆ ได้เยอะแยะมากมาย ไม่จำเป็นจะต้องมีแฟนเสมอไป และหลายคนก็เป็นแบบนั้นอยู่จริงไหมครับ แต่สำหรับคนที่ยังเชื่อมั่นในความรักและเชื่อว่ารักแท้มันมีอยู่จริงในหมู่เกย์ซึ่งถามส่วนตัวลุงเนี่ยลุงก็เชื่อแบบนั้นนะลุงว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าจะเป็นเพศไหน รักก็คือรัก มันไม่ควรจะมีรักแท้รักไม่แท้ด้วยซ้ำไป จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีแค่รักกับไม่รักก็แค่นั้น เพราะสำหรับลุงลุงเชื่อว่าทุกความรักเนี่ยมันแท้หมดแหละครับ วันที่ไม่แท้เนี่ยคือไม่ได้รักแล้ว ส่วนเรื่องราวของความรัก ความสมหวัง อกหักผิดหวัง เลิกรา หลอกลวงหรือใด ๆ ก็ตาม มันเป็นเหมือนกันแล้วก็มีเหมือนกันหมดในทุกเพศสภาพแหละครับ ไม่เฉพาะกับกลุ่มเกย์ชายจริงหญิงแท้เขาก็เจอกันเขาก็เป็นกันเขาก็โดนเหมือนกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศสภาพครับ แต่มันเกี่ยวกับตัวบุคคลมากกว่า เราได้เอาความรักของเราเนี่ยไปมอบให้กับใคร หรือว่าเป็นคนแบบไหน เราเคยรักใครจริง ๆ เคยมีรักแท้ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยที่พร้อม